สวัสดีค่ะ พบกับข่าวประชาสัมพันธ์สำนักงานเกษตรอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่น ดิฉันนางพิมพ์ใจ วงศ์อนุนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ สังกัดสำนักงานเกษตรอำเภอบ้านไผ่ วันนี้เราจะพาทุกท่านนะคะ ไปเยี่ยมชมนะคะ บรรยากาศในการลงแขกเกี่ยวข้าวนะคะ เพื่อเป็นการอนุรักษ์วิถีชาวนาไทยนะคะ ซึ่งตั้งอยู่ที่บ้านละว้าค่ะตำบลเมืองเพียอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่น น่าติดตามแค่ไหนไปชมกันเลยค่ะ วันที่ 16 พฤศจิกายน 2565 เวลา 9 นาฬิกา นายบันเทิงชาวสวนเกษตรอำเภอบ้านไผ่ จังหวัดขอนแก่น พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอบ้านไผ่ ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองเพีย และชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลเมืองเพีย ได้จัดกิจกรรมสืบสานอนุรักษ์ วิถีชาวนาไทย ลงแขกเกี่ยวข้าวประจำปี 2565 และสาธิตการหว่านปอเทือง ปุ๋ยพืชสด ซึ่งได้รับความอนุเคราะห์จากสถานีพัฒนาที่ดินจังหวัดขอนแก่น เพื่อเพิ่มอินทรีย์วัตถุให้แก่ดิน ที่มีผลต่อการเจริญเติบโตของพืช ช่วยเพิ่มธาตุอาหารไนโตรเจนให้แก่ดิน และช่วยในการอนุรักษ์ธาตุอาหารในดิน กิจกรรมในครั้งนี้เพื่อสืบสานอนุรักษ์ประเพณีไทย แสดงให้เห็นถึงความมีน้ำใจ ในการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน และสร้างความสมัครสมานสามัคคีกันในหมู่บ้านและชุมชน โดยมีนายประจักษ์ชัยกิจ นายอำเภอบ้านไผ่ พร้อมหน่วยงานภาคีอำเภอบ้านไผ่ ได้ร่วมเป็นเกียรติในกิจกรรมวันนี้
ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันนางนาตยาพงศรีมาผู้ใหญ่บ้านละว่าหมู่ที่10ตำบลเพียอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นนะคะ ค่ะมื้อนี้ก็ดีใจหลายเด้อค่ะที่มีทางเกษตรอำเภอบ้านไผ่พร้อมกับท่านนายอำเภอแล้วก็ส่วนราชการของอำเภอบ้านไผ่แล้วก็ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลเพีย ที่ร่วมมา ลงแขกเกี่ยวข้าวเพื่อสืบสานวัฒนธรรมวิถีของชาวนาไทยของเฮามื้อนี้นะคะกะจังใดกะขอขอบคุณทุกท่านนะคะแล้วก็พร้อมเจ้าของ ที่ดินที่หน้าแปลงนี้นะคะที่ สนับสนุนนะคะกะจังใดก็ขอขอบคุณมากณโอกาสนี้นะคะ